สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆเดินทางโดยรถไฟพลังแม่เหล็กแม็กเลฟนะคะ เราจะเดินทางจากเมืองเซี่ยงไฮ้ไปยังเมืองปักกิ่งค่ะ สถานีต้นทางนะคะ เซี่ยงไฮ้หงเฉียว สถานีปลายทางปักกิ่งน่านนะคะ
สำหรับรถไฟพลังแม่เหล็กแม็กเลฟนะคะ
จะอาศัยหลักการลอยตัวของวัตถุบนสนามแม่เหล็กนะคะทุกคนทำให้ขบวนรถไฟลอยตัวอยู่เหนือรางวิ่งแทนการใช้ล้อนะคะ เพื่อลดแรงเสียดทาน จึงทำให้รถไฟแม็กเลฟวิ่งได้เร็วกว่ารถไฟทั่วๆไปนะคะ คณะเรามาเช็คอินที่สถานีเซี่ยงไฮ้หงเฉียวนะคะ บรรยากาศก็จะคล้ายๆกับสนามบินบ้านเรานะคะ ผู้คนพลุกพล่าน เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุด บางส่วนก็เดินทางไปท่องเที่ยว บางส่วนเดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ บรรยากาศภายในสถานีรถไฟก็จะมีร้านขายของฝากของที่ระลึกนะคะ มีร้านกาแฟโดยเฉพาะร้านกาแฟ Starbucks นะคะ เราจะพบเห็นบ่อยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สำคัญแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟ Starbucks อยู่เสมอๆนะคะ สำหรับบรรยากาศภายในรถไฟนะคะ ก็จะมีโถงทางเดินตรงกลางนะคะ มีชั้นด้านบนนะคะ สามารถวางกระเป๋าได้ ส่วนช่องวางเท้าด้านหน้าก็กว้างมากนะคะ สามารถวางกระเป๋าเล็กๆได้ ส่วนเก้าอี้สามารถปรับเอนนอนได้สบายๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ บนรถไฟก็ยังมีร้านขายของ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ มีพนักงานขายของเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะมีสองแบบให้เลือก คือแบบชักโครกและแบบนั่งยอง ส่วนความสะอาดก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ เราสามารถเลือกใช้ห้องน้ำได้ตามสะดวกนะคะ คณะเราจะเดินทางจากเซี่ยงไฮ้ไปถึงปักกิ่งนะคะ จะใช้เวลา สี่ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที ซึ่งเป็นระยะทาง หนึ่งพันหกสิบแปด กิโลเมตรนะคะ ข้างทางที่เพื่อนๆมองเห็นส่วนใหญ่จะเป็นตึกสูงนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าคอนโด เป็นที่อยู่อาศัยของชาวจีนนะคะ ที่อยู่อาศัยของชาวจีนส่วนใหญ่นะคะ จะอาศัยอยู่ในคอนโด ซึ่งเขาจะเรียกว่าหมู่บ้าน ซึ่งราคาคอนโดจะขายเป็นตารางเมตร ซึ่งแพงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้คณะเราก็ถึงสถานีปักกิ่งน่านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ออกมาจากรถไฟก็บรรยากาศก็จะพลุกพล่านเหมือนเดิมนะคะ ผู้คนเยอะแยะ